มาซื้อวัตถุดิบให้พี่กรทำเส้นเล็กหมูกรอบกันค่ะ รอบนี้จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าเมนูนี้เรายังไม่เคยทำเลย
ยังไงคะ
เหมือนเขาจะใส่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยไปซื้อวัตถุดิบกันค่ะ อันนี้แม่พี่กรทำเองสวยไหมก็จะซื้อร้านผักที่เราซื้อประจำนะคะ
ผักต้องมีอะไรบ้างคะ
เหมือนจะใส่แค่ผักชีฝรั่งนะ อันนี้บ้านพี่เรียกผักชีใบเลื่อยแดง กระเทียมด้วยไหมตำเหมือนส้มตำอ่ะ หอมแขกมันสีสวยกว่าไหมมะขามเปียก อันนี้จะเอาไปแช่เอานะคะ อันนี้พริกป่นข้าวคั่วปลาร้าฝาสีแดง น้ำปลาเรามีแล้ว เส้นเล็กนี่ไงเส้นเล็กเขาบอกว่าต้องตาดอกบัวนะคะ ผักเคียงเราเอาเป็นผักสลัดไหมเอาไปอันเดียวพอมั้งแล้วก็แตงกวาเนาะนี่นะคะ ผักของเราเครื่องเคียงได้มาแล้ว ยังขาดอีกหนึ่งอย่างก็คือหมู เดี๋ยวไปหาซื้อหมูกันค่ะ ที่ตลาดวันนี้เขายังไม่มาลง เดี๋ยวให้พี่กรณ์พาไปซื้ออีกร้านหนึ่งตัวนี้จะเป็น3ชั้น เราเอาไปสัก3เส้นได้มาแล้วค่ะหมูเส้นของเราตัวนี้จะเป็นหมู3ชั้นนะของเราได้มาแล้วนะคะ ครบหมดแล้ว อันนี้จะเป็นหมู3ชั้น เดี๋ยวไปดูต่อที่ช่องพี่กรณ์ได้เลย